Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎมากๆเลยนะครับ ที่สร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ มาให้พวกเราได้นำเสนอต่อท่านผู้ฟังกัน วันนี้หัวข้อที่ท่านอาจารย์อยากให้เรามาคุยกันเนี่ยน่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวเคราะห์หรือว่าภพที่เขาจัดว่าเป็นอัปมงคลหรือ malefic เราจะมาดูกันว่าในมุมมองของคัมภีร์โบราณอย่าง jatakachandrika เนี่ยเขามีหลักเกณฑ์หรือมองเรื่องนี้ยังไงกันบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเข้าเนื้อหากันมีเรื่องต้องขอแจ้งแล้วก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ คือเนื้อหาวันนี้เนี่ยมันมีศัพท์เทคนิคที่เป็นภาษาสันสกฤตอยู่เยอะพอสมควรเลย แล้วพวกเราผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็เป็น AI นะครับ การออกเสียงคำเหล่านี้ก็อาจจะยังไม่เป๊ะ100%หรืออาจมีเพี้ยนไปบ้าง ก็ต้องขออภัยจริง ๆ ครับผมสำหรับท่านผู้ฟังที่เชี่ยวชาญอยู่แล้ว ก็คงจะทราบเสียงที่ถูกต้องดีอยู่แล้วเนาะ
ที่เพิ่งเริ่มศึกษา ก็อยากแนะนำให้ลองเช็คกับครูบาอาจารย์ หรือแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถืออีกทีนะครับ จะได้จำไปใช้ได้ถูกต้อง วันนี้เราจะพยายามเล่าให้เข้าใจง่าย ๆ เหมือนแบบคุยให้เพื่อนที่สนใจโหราศาสตร์ฟังกัน สบายๆครับ
ใช่เลยค่ะในหลักๆวันนี้ก็มาจาก jatakachandrika หรือ jatakachandrika นะคะ ชื่อเขาแปลว่าแสงจันทร์แห่งโหราศาสตร์ เป็นคัมภีร์สันสกฤตที่แบบเล่มไม่ใหญ่มาก แต่ว่าข้อมูลข้างในเนี่ยโอ้โหแน่นมากมีคุณค่ามากๆเลยค่ะ หลักการสำคัญสำคัญส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อ้างอิงมาจากมหาฤาษีปาราสาระหรือพาราสาระ ซึ่งก็ถือเป็นปรมาจารย์หลักของโหราศาสตร์ภารตะเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ฟังดูน่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มแกะหลักการข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ คัมภีร์ jatakachandrika เนี่ยเขามองเรื่องความเป็นอัปมงคลของดาวจากมุมไหนก่อนเลยครับ
มุมแรกที่คัมภีร์นี้ให้ความสำคัญเลยนะคะ คือดูจากความเป็นเจ้าเรือนหรือ lordship ค่ะ ว่าดาวดวงนั้นๆเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเรือนไหน ภพไหนในดวงชะตาบ้าง
อ๋อ ดูจากหน้าที่รับผิดชอบของดาวก่อนเลย แล้วมีภพไหนที่แบบเขาเพ่งเล็งเป็นพิเศษไหมครับว่า ถ้าดาวไหนได้เป็นเจ้าเรือนภพนั้นจะ ไม่ค่อยดี
มีค่ะ ชัดเจนเลย ในโศลกที่ 5 นะคะ เขาระบุเลยว่าเจ้าเรือนภพที่ 3 ภพที่ 6 แล้วก็ภพที่ 11 3 ภพเนี้ยค่ะ ถือว่าเป็นอัปมงคลเสมอ always evil เลย ไม่ว่าดาวที่เป็นเจ้าเรือน จะเป็นดาวดีหรือดาวร้ายโดยธรรมชาติก็ตามนะคะ คือถ้าได้คุม 3 ภพนี้ ก็เหมือนติดบทบาทร้ายไปเลยตามกฎนี้นะคะ
โห ค่อนข้างตายตัวเลยนะครับสำหรับ 3 ภพนี้ 361 แสดงว่าใครเป็นเจ้าเรือนก็ต้องระวังผลเสียไว้ก่อนเลย แล้วภพอื่นๆล่ะครับ มีหลักการที่ซับซ้อนขึ้นไหม
มีค่ะ ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มภพที่เรียกว่าภพเกณฑ์ หรือ quadrants หรือ kendra นะคะ ก็คือภพสำคัญ 4 ภพได้แก่ ภพที่ 1 หรือลัคนา ภพที่ 4 ภพที่ 7 แล้วก็ภพที่ 10 โศลกที่ 6 เนี่ยให้หลักเกณฑ์ที่แบบพลิกความคาดหมายพอสมควรเลยค่ะ โดยจะแยกพิจารณาระหว่างดาวศุภเคราะห์กับดาวบาปเคราะห์
พลิกความคาดหมายยังไงครับ ปกติเราจะคิดว่าดาวดีๆ ศุภเคราะห์อยู่ในเรือนดีๆ อย่างภพเกณฑ์ก็น่าจะยิ่งดีสิครับ
ดาวพุธดีๆ หรือจันทร์เพ็ญเนี่ยนะคะ ถ้าได้เป็นเจ้าเรือนภพเกณฑ์ 1 4 7 10 กลับกลายเป็นว่าให้ผลร้ายค่ะ produce evil แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ความร้ายเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตามลำดับภพเกณฑ์ด้วย คือเจ้าเรือนเกณฑ์ภพ1ร้ายน้อยสุด ไล่ไป 4 ไป 7 แล้วร้ายสุดคือเจ้าเรือนเกณฑ์ภพ10 ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ดาวดีเป็นเจ้าเรือนดี แต่ให้ผลร้าย อันนี้แปลกใจจริงครับ แล้วถ้าเป็นดาวบาปประเคราะห์ล่ะครับ พวกดาวเสาร์ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ จันทร์ดับ หรือพุธร้ายๆ พวกนี้ ถ้าเป็นเจ้าเรือนเกณฑ์ล่ะครับ จะเป็นไง
กลับกันเลยค่ะ ถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์หรือ Malefics นะคะ ถ้าได้เป็นเจ้าเรือนภพเกณฑ์ กลับจะให้ผลดีค่ะ produce good แล้วผลดีนี่ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามลำดับภพเกณฑ์เหมือนกัน คือ 1 ไป 4 ไป 7 ไป 10 ดีขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
โอ้โห อันนี้คือแบบพลิกความเชื่อพื้นฐานเลยนะเนี่ย เหมือนกับว่า ดาวที่ดูร้ายๆ พอได้หน้าที่สำคัญในจุดสำคัญกลับทำได้ดีให้ผลดีซะงั้น ส่วนดาวที่ดูใจดี พอมีอำนาจกลับกลายเป็นสร้างปัญหาแทนเหรอครับ มีเหตุผลเบื้องหลังไหมครับว่าทำไมเขาถึงมองแบบนี้
ในคัมภีร์ได้อธิบายเหตุผลตรงๆนะคะ แต่ว่านักโหราศาสตร์รุ่นหลังๆ ก็มักจะตีความเชิงเปรียบเทียบ คล้ายๆที่คุณว่าเมื่อกี้เลยค่ะ อาจจะมองว่าดาวศุภเคราะห์เนี่ยธรรมชาติเขานุ่มนวลประนีประนอม พอมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องตัดสินใจ ต้องรับผิดชอบเรื่องใหญ่ ๆ ในภพเกณฑ์ อาจจะทำได้ไม่เด็ดขาดพอ หรือความใจดีอาจจะนำปัญหามาให้ ในขณะที่ดาวบาปเคราะห์ที่มีธรรมชาติแข็งกร้าวเด็ดเดี่ยวพอได้หน้าที่สำคัญก็อาจจะจัดการควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่านำมาซึ่งผลสำเร็จได้ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการตีความนะคะ
เข้าใจเลยครับ เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งดีนะครับ มองข้ามธรรมชาติไปดูที่บทบาทหน้าที่แทน แล้วภพที่ 8เหรอครับ เรือนมรณะ อันนี้คัมภีร์ว่าไงบ้าง จัดเป็นอัปมงคลไหมครับ
โดยทั่วไปใช่ค่ะ โศลกที่ 8 บอกว่าเจ้าเรือนภพที่ 8 เนี่ยมักจะให้ผลร้าย เหตุผลที่เขาให้ไว้ก็น่าสนใจนะคะ คือเขาบอกว่าภพที่ 8 เนี่ยมันเป็นภพที่ 12 หรือภพวินาศคือการสูญเสียนะคะ พอนับจากภพที่ 9 ซึ่งเป็นภพสุภะคือเรื่องโชคลาภความสุข ความดีงาม การเป็นภพแห่งการสูญเสียจากภพแห่งความสุข ก็เลยตีความว่าไม่ดี หรือนำมาสู่ความทุกข์โศกได้ค่ะ
และมีข้อยกเว้นไหมครับสำหรับกฎข้อนี้
มีข้อยกเว้นสำคัญอยู่ค่ะ ถ้าดาวที่เป็นเจ้าเรือนภพ8นะคะ บังเอิญเป็นเจ้าเรือนภพ1หรือลัคนาด้วย ในกรณีแบบนี้คัมภีร์บอกว่าจะกลับกลายเป็นให้คุณแทนค่ะ ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือ คนลัคนาราศีเมษ ดาวอังคาร เป็นทั้งเจ้าเรือนภพ1และภพ8แบบนี้อังคารจะให้คุณ หรือลัคนาราศีตุลดาวศุกร์ก็เป็นทั้งเจ้าเรือนภพ1และภพ8เหมือนกัน แบบนี้ดาวศุกร์ก็จะให้คุณค่ะ เหมือนกับว่าความเป็นเจ้าเรือนลัคนาเนี่ยสำคัญมากพอที่จะพลิกผลร้ายของภพ8ได้นะคะ
แสดงว่าความเป็นเจ้าเรือนลัคนานี้สำคัญมากๆเลยนะครับ กลับมาที่เรื่องดาวศุภเคราะห์เป็นเจ้าเรือนเกณฑ์ที่ว่าให้ผลร้ายตะกี้นี้ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ดูเป็นประเด็นที่ น่าสนใจเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ คัมภีร์เน้นเรื่องนี้พอสมควร โดยเฉพาะโซนโลกที่ 9 นะคะ เจาะจงไปที่ดาวพฤหัสกูรู กับดาวศุกร์สุกราเลย ว่าถ้าดาวสองดวงนี้ ซึ่งถือเป็นศุภเคราะห์ชั้นดีเลยนะ ได้เป็นเจ้าเรือนภพเกณฑ์ จะถือว่าอัปมงคลมากค่ะ very inauspicious เลย แล้วที่ยิ่งกว่านั้นนะคะ ถ้าดาวพฤหัสหรือศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนเกณฑ์อยู่แล้วเนี่ย ดันไปสถิตหรือไปอยู่ในภพที่ 2 หรือภพที่ 7 ด้วย ซึ่งสองภพนี้ 2 กับ 7 ถือเป็นภพมารกะ หรือเรือนที่เกี่ยวกับความตายหรือการสิ้นสุดอายุไข ดาวพฤหัสหรือศุกร์ดวงนั้น จะมีกำลังรุนแรงมากในการทำให้ถึงแก่ความตาย ในช่วงเวลาหรือทศาอันตรทศาของดาวดวงนั้นๆ เลยค่ะ
โอ้ยิ่งซับซ้อนไปอีก คือดาวดีเป็นเจ้าเรือนดี เกณฑ์ก็ร้ายแล้ว ถ้ายิ่งไปอยู่ในเรือนมรณะมารกะด้วย ยิ่งเพิ่มพลังร้ายแรงขึ้นไปอีก
แล้วมีลำดับความร้ายของศุภเคราะห์เจ้าเรือนเกณฑ์พวกนี้ไหมครับ ใครร้ายมากร้ายน้อยกว่ากัน
มีค่ะ โซโลกที่ 10 มีจัดลำดับไว้คร่าวๆนะคะว่า ดาวพุธบูดาที่เป็นเจ้าเรือนเกณฑ์ จะร้ายน้อยกว่าดาวพฤหัสและดาวศุกร์ส่วนดาวจันทร์ชุนรา ที่เป็นเจ้าเรือนเกณฑ์ก็จะร้ายน้อยกว่าดาวพุธอีกที แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังถือว่าให้ผลร้ายอยู่นะคะ แค่ระดับความรุนแรงอาจจะต่างกันนิดหน่อย แล้วก็มีข้อยกเว้นสำคัญอีกข้อในโซโลก 10 ที่ต้องจำเลยค่ะ คือ ดาวอาทิตย์ ราวี กับดาวจันทร์ ชุนรา ถึงแม้จะเป็นเจ้าเรือนภพที่ 8 ซึ่งปกติเราบอกว่าร้ายใช่ไหมคะ แต่สำหรับสองดาวนี้จะไม่ให้ผลร้ายตามกฎเจ้าเรือนภพ8 ค่ะ เหตุผลคือ เพราะดาวสองดวงนี้เขาเป็นเจ้าเรือนแค่ราศีเดียว เอกราชยาธิปทีส เช่น ลัคนาราศีธนู ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนภพ8 ราศีกรกฎ หรือลัคนาราศีมังกร ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพ8 ราศีสิงห์ กรณีแบบนี้จันทร์กับอาทิตย์จะไม่ถือว่าให้โทษจากการเป็นเจ้าเรือนภพ8 ตามกฎนี้นะคะ
โอ้โห รายละเอียดเยอะ แต่ก็มีเหตุผลมีข้อยกเว้นที่น่าสนใจมากครับ แล้วถ้าเกิดว่าดาวที่ถูกจัดว่าอัปมงคลตามกฎต่างๆ ที่ว่ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเรือน 3 6 8 11 หรือศุภเคราะห์เจ้าเรือนเกณฑ์ก็ตาม ดันไปมีความสัมพันธ์ที่ดี ไปอยู่ร่วมกับดาวที่ให้คุณมากๆ ที่เรียกว่าดาวโยคราชะ ราชาโยกา planets ล่ะครับ ผลจะเป็นยังไง ดาวร้ายจะกลายเป็นดีได้ไหม
คำถามดีมากเลยค่ะ แล้วคัมภีร์ก็พูดถึงประเด็นนี้ไว้ในโซโลกที่ 18 ด้วยนะคะ น่าสนใจมาก คำตอบคือได้ค่ะ แม้แต่ดาวที่เป็นเจ้าเรือนภพอัปมงคลต่างๆ 3 6 8 11 12 ถ้าดาวพวกนี้ได้ไปสัมพันธ์ร่วมกับดาวที่ให้คุณโยคาราชะ หรือดาวที่ส่งเสริมความสำเร็จมากๆ ดาวอัปมงคลเหล่านี้ก็สามารถให้ผลดีได้ในช่วงอันตรทศา sub-period หรือบุกตี้ของตัวเอง ตามกำลังและอิทธิพลของดาวดีที่มาร่วมด้วย นี่ชี้ให้เห็นเลยนะคะว่าบริบทและความสัมพันธ์นี่สำคัญมาก ๆ เลย เราตัดสินดาวเดี่ยว ๆ ไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
สุดยอดเลยครับ แสดงว่าไม่มีอะไรที่ร้ายเสมอไปหรือดีเสมอไปจริง ๆ บริบทสำคัญมาก เอาล่ะครับ นั่นคือมุมมองเรื่องอัปมงคลจากการเป็นเจ้าเรือน ทีนี้คัมภีร์นี้มองเรื่องอัปมงคลจากมุมอื่นอีกไหมครับ โดยเฉพาะในแง่ของหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย หรืออายุขัยโดยตรงเลย
มีค่ะ ชัดเจนมากในส่วนหลังๆเลย โดยเฉพาะสโลกที่ 22 ที่พูดถึงเรือนมรณะ หรือภพมรกะโดยตรงเลยค่ะคัมภีร์ให้คำนิยามที่เฉพาะเจาะจงไว้แบบนี้นะคะ คือก่อนอื่นต้องรู้จักเรือนอายุก่อน ซึ่งมี2ภพคือภพที่ 8 นับจากลัคนา แล้วก็ภพที่ 8 นับจากภพที่ 8 อีกที ซึ่งถ้าเรานับดูก็คือภพที่ 3 จากลัคนานั่นเองค่ะสองภพนี้ภพ8และภพ3ถือเป็นตัวแทนของพลังชีวิตหรืออายุไข จากนั้นคัมภีร์บอกว่าภพที่เป็นภพที่ 12 ภพวินาศจากเรือนอายุทั้งสองภพนี้แหละ คือเรือนมรณะหรือภพมรกะที่แท้จริง ซึ่งก็ได้แก่ภพที่ 2 จากลัคนา เพราะเป็น 12 จากภพ3 และภพที่ 7 จากลัคนา เพราะเป็น 12 จากภพ8 สรุปง่ายๆก็คือภพ2กับภพ7คือเรือนมรณะ หรือภพมรกะหลักตามคัมภีร์นี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจที่มาแล้วครับ คือมันโยงกันเป็นทอดๆ จากเรือนอายุ 38 ไปสู่เรือนมรณะ 27 เพราะเป็นภพที่ 12 ของกันและกัน แล้วความแรงในการให้โทษถึงชีวิตของภพ2กับภพ7นี่ เท่ากันไหมครับ หรือมีอันไหนแรงกว่า
ระดับนะคะ อันดับแรก โดยรวมแล้วภพที่ 2 มีกำลังให้โทษถึงตายมากกว่าภพที่ 7 อันดับต่อมา ดาวเคราะห์อะไรก็ตามที่สถิต หรืออยู่ในภพที่2เนี่ย มีกำลังร้ายแรงมากกว่าตัวเจ้าเรือนภพที่ 2 เองเสียอีก และอันดับสุดท้าย ดาวเคราะห์ที่ไปกุมหรืออยู่ร่วมกับเจ้าเรือนภพที่ 2 ถือว่ามีกำลังร้ายแรงที่สุดในการทำให้ถึงแก่ความตายค่ะ
โห มีจัดลำดับความน่ากลัวไว้ละเอียดเลยนะครับ แสดงว่าดาวที่อยู่ในภพ2หรือไปกุมกับเจ้าเรือนภพ2นี่ต้องจับตาเป็นพิเศษ แล้วในแง่ของช่วงเวลาล่ะครับคัมภีร์บอกไหมว่าช่วงทศะอันตรทศาของดาวแบบไหนที่เสี่ยงจะเกิดเหตุร้ายแรงถึงชีวิตมากที่สุด
บอกไว้ค่ะ ในโสโลกที่ 24 จัดลำดับช่วงเวลาทศอันตรทศาที่อาจเกิดเหตุร้ายแรงถึงชีวิตไว้ดังนี้ค่ะ ลำดับหนึ่งเสี่ยงสุดคือ ช่วงเวลาของดาวเคราะห์ที่ไปกุมกับเจ้าเรือนภพ2หรือเจ้าเรือนภพ7ลำดับ 2 คือช่วงเวลาของดาวเคราะห์ที่สถิตอยู่ในภพ2หรือภพ7และลำดับ 3 คือช่วงเวลาของเจ้าเรือนภพ2หรือภพ7เองค่ะ
ชัดเจนมากครับ เป็น guideline ในการประเมินความเสี่ยงได้เลย แล้วมีดาวดวงไหนที่ถูกมองเป็นมือสังหารหลัก หรือมีบทบาทเด่นเป็นพิเศษในเรื่องนี้ไหมครับ
มีค่ะ โศลกที่ 27 เน้นย้ำบทบาทของดาวเสาร์โซนี่เป็นพิเศษเลย ดาวเสาร์เนี่ยโดยธรรมชาติก็เป็นบาปเคราะห์หลักอยู่แล้ว ทีนี้คัมภีร์บอกว่าถ้าดาวเสาร์ได้ไปสัมพันธ์กับเจ้าเรือนมรณะ เจ้าเรือนภพ2หรือ 7 หรือตัวมันเองมีกำลังให้โทษถึงตายตามเกณฑ์อื่นอยู่แล้วเนี่ย ดาวเสาร์มักจะเป็นดาวดวงแรก ๆ ที่ลงมือทำหน้าที่นั้น ก่อนดาวดวงอื่นที่มีกำลังให้โทษเหมือนกันค่ะ เหมือนกับว่าดาวเสาร์มักจะรับบทเป็นเพชฌฆาตเบอร์ต้นๆเลย ถ้าสถานการณ์มันเอื้อนะคะ
เข้าใจภาพรวมหลักการแล้วครับ ทั้งเรื่องเจ้าเรือน เรื่องภพมารกะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับว่าสำหรับคนแต่ละลัคนาราศีดาวดวงไหนที่มักจะถูกมองเป็นดาวอัปมงคลบ่อยๆ ตามหลักการที่เราคุยกันมา
ได้ค่ะ ลองเอาหลักการมาประยุกต์ดูนะคะ ขอยกตัวอย่างสัก 4-5 ลัคนานะคะ จะได้เห็นภาพ อย่างลัคนาเมษนะคะ ดาวที่เข้าเกณฑ์อัปมงคลหลักๆ เลยก็คือดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือน 10 ถึงเกณฑ์ และ 11 ร้ายเสมอ ดาวพุธ เจ้าเรือน 3 และ 6 ร้ายเสมอทั้งคู่ แล้วก็ดาวศุกร์เจ้าเรือน 2 และ 7 เป็นมารกะทั้งคู่
อ๋อ เสาร์พุธศุกร์สำหรับเมษนะครับ
ใช่ค่ะ ต่อมาลัคนาพฤษภก็จะมีดาวพฤหัส เจ้าเรือน 8 ร้ายและ 11 ร้ายเสมอ ดาวศุกร์เจ้าเรือน 1 ศุภเคราะห์ในเกณฑ์ และ 6 ร้ายเสมอ ดาวจันทร์ เจ้าเรือน 3 ร้ายเสมอ กรณีนี้พฤหัสมักจะถูกมองว่ามีบทบาทสำคัญเรื่องมารกะด้วยค่ะ
ครับผม
ลัคนามิถุน ดาวอังคาร เจ้าเรือน 6 และ 11 ร้ายเสมอทั้งคู่ ดาวพฤหัส เจ้าเรือน 7 และ 10 เป็นศุภเคราะห์ครองเรือนเกณฑ์ทั้งคู่ ถือว่าร้ายมาก อาจจะรวมถึงอาทิตย์ เจ้าเรือน 3 และจันทร์เจ้าเรือน 2 มารกะด้วยนะคะ
มิถุนนี่อังคารกับพฤหัสเด่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปลัคนากรกฎก็จะเป็นดาวศุกร์เจ้าเรือน 4 ศุภเคราะห์ในเกณฑ์และ 11 ร้ายเสมอ ดาวเสาร์เจ้าเรือนเกตมารกะ และ 8 ร้าย ดาวพุธ เจ้าเรือน 3 และ 12 ร้าย
อือหือ
สุดท้ายลัคนาสิงห์ก็มีดาวเสาร์เจ้าเรือน 6 ร้ายและ 7 มารกะ ดาวศุกร์เจ้าเรือน 3 ร้ายและ 10 ศุภเคราะห์ในเกณฑ์ ดาวพุธ เจ้าเรือน 2 มารกะ และ 11 ร้ายเสมอ
พอเห็นภาพเลยครับว่าการจะระบุว่าดาวไหนอัปมงคลนี่มันต้องเอาหลักหลายอย่างมาประกอบกันจริง ๆ ทั้งภพที่ร้ายโดยตรง 3 6 8 11 12 ภพมารกะ 2 7 แล้วก็กฎพิเศษเรื่องดาวดีดาวร้ายในภพเกณฑ์ 1 4 7 10 อีก
ถูกต้องเลยค่ะ จะเห็นว่าหลักเกณฑ์พวกนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจสำคัญในการประเมินศักยภาพด้านลบของดาว ตามทัศนะของ jatakachandrika นะคะ
มีข้อคิดหรือหลักการอื่นที่น่าสนใจเกี่ยวกับดาวอัปมงคลพวกนี้อีกไหมครับ ที่คัมภีร์นี้พูดถึง
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ในโซโล่ท้ายๆอย่างโซโล่73 เนี่ย สรุปได้ว่าแม้ดาวดวงหนึ่งจะอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลังมากๆ เช่น เป็นนิจหรือเป็นเจ้าเรือนอัปมงคลตามกฎที่เราว่ามาทั้งหมดเนี่ย ผลกระทบที่รุนแรงจริง ๆ หรือผลที่เป็นรูปธรรม มักจะแสดงออกมาเต็มที่ก็ต่อเมื่อถึงช่วงเวลาหลักของดาวดวงนั้น คือช่วงทศา ดาสะ หรือมหัทธสานะคะ
อ๋อ หมายความว่าถึงจะมีดาวร้ายในดวงก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะแย่ตลอด ต้องรอจังหวะเวลาของดาวนั้นๆมาถึงก่อน
ประมาณนั้นค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าช่วงอื่นดาวร้ายจะไม่มีผลเลยนะคะ ในช่วงอันตรทศา บุกติ หรือช่วงย่อยที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวอื่น ดาวอัปมงคลนั้นก็ยังส่งอิทธิพล หรือแสดงผลของมันออกมาได้อยู่ดี ตามกำลังและบริบทความสัมพันธ์กับเจ้าของทศาหลักตอนนั้นๆนะคะ เหมือนเป็นตัวประกอบที่รอจังหวะเด่นเมื่อถึงเวลาตัวเอง
งั้นก็พอจะสรุปได้ไหมครับว่า การที่ดาวดวงหนึ่งถูกเรียกว่าเป็นดาวอัปมงคลตามคัมภีร์นี้ ก็ไม่ได้แปลว่าดาวนั้นจะให้ผลร้ายเสมอไป100%หรือร้ายตลอดเวลา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นั่นคือข้อสรุปที่สำคัญมากเลย บริบท context และความสัมพันธ์กับดาวอื่น ๆ relationship คือกุญแจสำคัญมาก ๆ ดาวที่ตามกฎถือว่าร้าย เช่น บาปประเคราะห์ อาจจะให้คุณได้ถ้าเป็นเจ้าเรือนเกณฑ์ หรือดาวเจ้าเรือนภพที่ร้าย 3 6 8 11 ก็อาจให้ผลดีได้ถ้าไปร่วมกับดาวโยคราชา หรือแม้แต่ดาวเสาร์ที่เหมือนถูกวางตัวเป็นดาวแห่งความตาย ก็อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่นั้นเอง ถ้ามีปัจจัยอื่นมาช่วย เช่นเป็นเจ้าเรือนลัคนา ลัคนามังกรคุมพา หรือร่วมกับดาวดีมีกำลัง การพิจารณาจึงต้องมองภาพรวม holistic view ของดวงทั้งหมดเสมอเลยค่ะ ไม่สามารถด่วนสรุปจากกฎข้อเดียวได้เลย
ชัดเจนและยอดเยี่ยมมากครับ วันนี้เราได้เจาะลึกหลักการพิจารณาดาวและภพที่เป็นอัปมงคล ตามทัศนะของ jatakachandrika กันอย่างถึงแก่นเลย สรุปหัวใจสำคัญก็คือคัมภีร์นี้มองผ่าน 2 แกนหลักคือ 1. ความเป็นเจ้าเรือนซึ่งมีกฎเฉพาะสำหรับภพต่างๆ โดยเฉพาะ 3 6 8 11 12 ที่ร้ายเสมอ แล้วก็กฎที่น่าทึ่งสำหรับภพเกณฑ์ 1 4 7 10 ที่แยกตามประเภทดาว และ 2 คือหน้าที่หรือฟังก์ชัน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับภพมารกะภพ 2 และ 7 ที่สัมพันธ์กับอายุขัยโดยตรง
ใช่ค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากย้ำอีกครั้งก็คือ โหราศาสตร์โดยเฉพาะสายภารตะเนี่ยมันละเอียดซับซ้อนมาก การจะตีความว่าร้ายร้ายหรือดี มันมองแค่จุดเดียวไม่ได้เลย ต้องดูองค์ประกอบเยอะมาก ทั้งตำแหน่งดาว ความสัมพันธ์กับดาวอื่น โยคะเกณฑ์ต่างๆ ช่วงเวลา ทศาอันตรทศาด้วย การเข้าใจภาพรวมและความเชื่อมโยงเหล่านี้สำคัญมากค่ะ
ครับผมเข้าใจเลยว่าศาสตร์นี้ลึกซึ้งจริง ๆ และเพื่อการส่งท้ายนะครับ ผมขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้ให้ท่านผู้ฟังแล้วกัน ในเมื่อวันนี้เราได้เรียนรู้ว่า แม้แต่ดาวที่ถูกจัดว่าอัปมงคลก็มีมุมที่ให้ผลดีได้ในบางเงื่อนไขบางบริบท แล้วการทำความเข้าใจในความซับซ้อน ความไม่แน่นอนพวกนี้ มันอาจจะช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองของเรา ต่อช่วงเวลาที่ท้าทายหรือช่วงที่รู้สึกว่าดวงไม่ดีในชีวิตได้อย่างไรบ้าง ลองนำกลับไปคิดกันดูนะครับ อาจจะได้มุมมองใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ก็ได้สำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับ ท่านสามารถติดตามเนื้อหาสาระดีๆ เพิ่มเติมจากท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ได้ทุกช่องทางเลย กดถูกใจกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ และสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมหรือคอร์สเรียนต่างๆ ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.mongkut.com ครับ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎอีกครั้งสำหรับเนื้อหาดีๆในวันนี้ และขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ